คลิปนี้ขอเสนอระบบจับเวลาออนไลน์จาก Thaiware เอาจริงๆนะคะ โปรแกรมจับเวลาเนี่ยก็มีให้เลือกใช้เยอะอยู่แล้วแหละนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาระบบที่ใช้บนเดสก์ท็อปผ่านเบราว์เซอร์ลินขอแนะนำของ Thaiware เลยค่ะ เราสามารถเอาไปใช้กับเครื่องฉายภาพขนาดใหญ่ในห้องกิจกรรม ห้องสัมมนา หรือห้องเรียนก็ได้นะคะ การใช้งานก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เข้า www.thaiware.com ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เข้าเครื่องมือทั้งหมด จะเข้ามาสู่หน้าบริการเครื่องมือออนไลน์นะคะ แล้วเราก็เลือกนาฬิกาจับเวลาออนไลน์ เข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเปิดภาพแบบเต็มหน้าจอได้เลยค่ะ การจับเวลาเราก็จะเริ่มกด start กดหยุดชั่วคราวก็ได้นะคะ กด stop เพื่อล้างค่าเดิมแล้วก็เริ่มจับเวลาใหม่ก็ได้ค่ะ ซึ่งที่จับเวลาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ Simple and easy สุดๆ ไปเลยค่ะ